เดี๋ยววีทายเบอร์แบงนะเดี๋ยาคิดนี้เร็จอย่าให้มีมันหอย่าให้พลาดคันเฮ้ยรสนนั่งยู่แค่ไี่ครับลุกแล้วลุกแล้วบอกแมงตื่นไเศ้านกแล้วไอ้ยอ้ยุบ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 หัวแม่งจ้เศร้าเลย แล้วทีไม่ถามเรื่งี่ถามพ่อจะสื่อเราได้ปะฮะอย่ได้อยู่ได้วัเห็นมึงไป็อสื่อไหมสื่อได้ยังไงบ้างเน่ยฮะ เราเราดีส่งกลมเราดีสงกลมบ่ออโอหนาพานไหมไม่น่าพานเอาป็นเลยได้เออหน่อยพอดเรามันผมถือมา้มนหอดกูได้เป็นรลักฐานเลยม่ย่ากันแนวอ่ะมาฮะบม่ย่างกันบอมึงสิเอาไมหอดูอกคว่าพุ่ยฮะพุ้ยอดีเป็นบ่เรายังเน่ยเรา เดี๋ยววีทายเบอร์แบงเดี๋ยวภารกิจนี้่เฮสั่รเลอย่าให้มีมันอย่าให้พลาดคันภารกิจนี้สั่มเลสกูสีเดือนตำแหน่งให้มึงมจากซ้ายรับชุดจอดสิเป็นซ้ายรับประกาศเดวี่วะเป็นดาวัตถุตีนไหมค่ะตัวคือว่าสิซื้อได้บ่ซ <c oughs> ื้อได้ซื้อได้น้อเอายังเนมึงว่ามึงว่ามึงสิสามารถรอซื้อยังไหแเน่

พอบะมันมาพอ้ฮะมันมาพอดีแล้วยอ๋อมึงสิมึงสิรอื่อยยังไงรอเออสองกุมเราสองกุมน้ำแข็งน้แข็งโซดามึงเคยขื่อเดียวสินี่งานนะเนี่ยมันเป็นนานนะเนี่ยกูจะดูที่ว่าแถวนี้จะมีคันฝ่าฝืนกดหมายไหม มึงต้องทำหน้าที่ให้ดีเข้าใจไหมมึงมึงสื่อก็จะมีสื่อมากินเดี๋ยวผมข่ามึงปืนปืนปืนมีแล้วฮะอปืนี่แล้วเอาเอายังไงต่อสีสองกลมต่อสีสองกลมสุดาสุดาถานหนึ่งสุดาฐาดหนึ่งครับอ่าน่ายทูดินน่ายทูดินครับแก้มครับแก้มพ่อวะโมพ่อเอาโมพ่อไปอีกเออเอาไปอีกเอาให้ดีนีคืองานนะ เออไปมึ่งที่ไปก็ไผ่ไปบุญเราวเร็วไปพูดเยอะกันชื่อจีนล่ะยี่ให้ตั้งในห้องเอื้อนกูบอกตัวลูกพีเนี่ยตัวลูกพีเนี่ยไม่ซอยตัวลูกพีไม่ซอยโอ้ยมึงดิช่วยดินะครับวันนี้จะลองเช็คดูนะครับว่าสาธิตตายต่ำนะครับเขาจะทำภารกิจนะครับผมจะลองตรวจสอบดูว่าชุมชนแถวนี้นะครับ มีร้านไหนเขาจะขายเราให้สาธิตรหรือไม่นะครับรอมาติดตามนะครับว่าสาธิตเด้๋ยเดี๋ยวกูเอาเอาไปถ่ายเอกสารก่อนไว้ครัเอาอย่างแน่เลยนะเอาทวนนี้ทวนนี้ <c oughs> มึงส <c oughs> ิเขาไปมึงสิไปวางไหนเอาย่างเขาไปมึงสิไปวางไหนย่างเขาไปวางไหนเอาเขาซัวซัวกูเป็นเม่ฆานี่เอาย่างเขงาไปุ๊บมึงสิวางไหนเขาจะงสิขายมึงนี่บอลจีบอลไรครับอยู่บ่วางไเนี่ยบอื่อเราเนี่ย ผมจะบว่างสีได้หรอวางไหนก่อนนะสื้แล้วเนี่ยเขาบอกขายช่วงนี้เขาเขา,น,านั้นฝากไปถึงด้วยนะครับฝากไปถึงร้านเหล้านะครับ <im it> แต่วันนี้ผมจะลองให้สาธิตออกไปทําภารกิจดูมาดูครับมาติดตามนะครับว่าสาธิตตายต่ำจะทําภารกิจนี้สําเร็จหรือไม่